กิจวัตรประจำวันของการทำคีโมในแต่ละรอบก่อนเข้ารับการรักษาต้องเตรียมทั้งกายและใจ หลังตื่นนอนก็ต้องดื่มน้ำเพื่อสร้างความสดชื่น สมดุล กระตุ้นระบบต่างๆในร่างกายและบำรุงผิว จากนั้นก็จะมาสวดมนต์เพื่อให้จิตใจผ่องใส อาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็บำรุงผิว ทำอาหารที่มีประโยชน์ทานเน้นสุกสดสะอาด งดปิ้งย่างหมักดองของแสลง กินอาหารที่ย่อยง่าย ไข่ต้ม ผักปลา น้ำพริกที่ไม่ค่อยเผ็ดให้เจริญอาหาร แล้วผมก็จะพักผ่อนอ่านข่าวบ้าง ดูซีรีส์บ้าง ฟังเพลงที่ชอบบ้าง ง่วงก็นอนไม่ฝืน เย็นมาก็จะเดินยืดเส้นยืดสาย รดน้ำต้นไม้ ก่อนนอนของผมก็จะเสริมโภชนาการที่ใช่ ซึ่งมีในอิมูรา ชอบเขาตรงที่ดื่มง่าย รสชาติเหมือนผลไม้ ตื่นมาแล้วไม่โทรม สดชื่น นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันของผมช่วงพักฟื้น แล้วทุกท่านในช่วงที่ฟื้นฟูดูแลตัวเองยังไงกันบ้าง แชร์มาได้ครับ